สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาต่อกันที่ episode สามนะคะ เมื่อเราได้ร่างภาพมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงด้วยปากกาค่ะนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดขอบเขา อันนี้เป็นหมีโคอาล่านะคะ เวลาที่เราลงปากกา เราน่าจะลงจากด้านนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเราลงด้านนี้ เดี๋ยวมือเราจะไปทับปากกาเนาะ เราก็ลงจากด้านนี้แล้วค่อยมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ดูเลยนะคะว่าเส้นขอบแบบนี้ก็ลงไปเลยค่ะ ก็ลงหน้าเขาไปก่อนนะคะ ตัดขอบที่เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลบ มีผมด้วยนะคะ แล้วก็ลงวาดผมเขา ลงหูนะคะ ประมาณนี้ อาจจะเลยบ้างไม่เป็นไรนะคะ แต่เขาจะมีขนขนด้วยแหละ แล้วก็ลงขนขนให้เขานิดนึงนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลงไปเลยด้วยความมั่นใจค่ะ นี่ก็จะมีขนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งขนให้เขาเล็กน้อยค่ะ ให้ดูเหมือนเป็นหมีโคอาล่า มีการมีคิ้วด้วยนะคะ คิ้วเขาก็ลากต่ำลงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีดวงตาที่กลมนะคะ กลมเราใส่สีดำให้เขาไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วเล็กน้อย คิ้วเล็กน้อย มีหาง มีขนตา ตัวนี้ก็จะเป็นกลมดำๆนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วมีขนตาเล็กน้อยนะคะ เราใส่ขนตาให้เขาได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะได้เป็นรู้ว่า อ๋อ เป็นโคอาล่าผู้หญิงนะ แล้วตัวนี้ปากตรงจมูกเขาลากมาเลยนะคะ แล้วตัวสีดำตัวขาวเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ หรือจะตัดไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เวลาที่ลงสีเราก็จะได้ลงสีขาวไปเลยนะคะ ประมาณนี้ อาจจะมีเบี้ยวบ้างไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เขาก็จะมีขนของเขา แล้วก็จะมีมือ มีมือที่เกาะต้นไม้ ตรงหลังนะคะ วาดมาเลย แล้วก็ช่วงหน้าขาเขามีเท้าที่เกาะต้นไม้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวกิ่งไม้เขา เรามาดูนะคะว่าขาเขาจะต้องเกาะประมาณนี้ อาจจะมียื่นๆบ้างนะคะ เราก็ลากไป ลากไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี อ่า อาจจะมีแก้มเขานิดนึง มีขนๆด้วย ก็ใส่ขนให้เขานิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวไม้ ตัวไม้นี่ก็จะเป็นยึกยึกยึก เราก็วาดตามนั้นไปนะคะ อาจจะมีมิติบ้าง เราก็ลากมาแบบนี้ไปเลยค่ะ ลากแบบมีมิติของไม้ แล้วตัวตัวขอบก้นเขาอะค่ะ ก็มีการลากเทลงมา แล้วก็มีต้นไม้ต้นนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ต้นไม้ให้เขาไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบ นะคะ ใบแล้วก็วาดวาดไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยอดอ่า โอเคเสร็จแล้วนะคะหนึ่งตัว เดี๋ยวเราค่อยใส่ยางลบเดี๋ยวเราค่อยลบออก หรือจะลบออกไปเลยก็ได้นะคะลบทีเดียวดีกว่า ส่วนตัวนี้ค่ะ ที่เห็นนั่งนั่งยิ้มยิ้มนะคะเพื่อนๆเห็นภาพนะ ตัวนี้นั่งยิ้มเราก็จะตัดขอบเขาทั้งหมดนะคะ อ่าแล้วก็วาดไปเลยค่ะ วาดตามนี้เลย นะคะเพราะว่าเราล่างมาแล้วแต่ตรงนี้ต้องไม่ทับกันเราก็ลากภาพไว้ ประมาณนี้ มีขนขนบ้างนะคะ เพราะว่า Koala จะต้องมีขนขน แล้วก็ใส่ขนให้เขาไปค่ะ แล้วตัวนี้หูเขา วาดมาเลยค่ะ ตัดขอบมา มีขนขนบ้างก็ใส่ขนให้เขา นะคะ ตรงหัวก็จะมีขนขน มงกุฎ เขาเรียกอะไรนะ มงกุฎนะ อ่าก็ใส่กลมๆให้ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีขนขนเล็กน้อยก็ใส่ให้เขาค่ะ อ่ามีบ้างมีคิ้วนะคะ คิ้วลากต่ำ แล้วก็ มีดวงตากลมโต เมื่อกี้ลืมใส่ดวงตารอบๆตัวเขาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้วาดสะดวกขึ้นเวลาเราระบายสี นะคะไม่เป็นไร อันนี้ถ้าเรามีเวลาเราก็ค่อยมาตกแต่งทีหลังได้ค่ะอันนี้ตาเขาจะเป็นสระอิเล็กน้อย แล้วก็ลากสระอิลงมาให้เขานิดนึง แล้วตัวนี้จมูก นะคะเพื่อที่จะวาดได้เวลาระบายเราก็จะ ระบายตามนี้ นี่เป็นแขนค่ะเราก็ล่างภาพมา ประมาณนี้เอาสักเส้นหนึ่งนะคะ อ่าลากด้วยความมั่นใจไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวระบบตัวท้องมีขา ขา ถ้าเกิดว่าเกินก็ระบายให้เขาหน่อยนึง ตัวนี้นะคะ แล้วตัวหูลืมวาดหู อ่าแบบนี้ค่ะ อาจจะมีเกินเกินบ้างไม่เป็นไรค่ะเป็นขนขน นะคะก็ใส่ขนให้เขาเล็กน้อยค่ะ ใส่ขนเขาไปเลยและนี่เป็นต้นไม้ นะคะเป็นไม้ก็จะมีแล้วก็วาด เข้าไปเลยนะคะ เป็นเหมือนว่าเป็นใบไม้ ดีไซน์ได้ค่ะ อาจจะไม่ต้องเหมือนมากนะคะ แล้วตัวนี้ เราก็วาด ประมาณนี้ค่ะ เป็นต้นไม้รากไม้อ่า ใส่ แต่งแต้ม แต่งแต้มไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ท้องท้อง Koala อ่า ประมาณนี้เสร็จแล้ว เรามา ลบยางลบกันนะคะ ลบยางลบก็ง่ายมากค่ะ ก็ลบธรรมดาเลยค่ะเพื่อนๆ ลบธรรมดาให้สะอาดค่ะ ให้สะอาดเพราะว่ามันเป็นรอยของดินสอเนาะ มันเป็นรอยของดินสอ เพราะฉะนั้นก็ จับนิดนึงค่ะ แล้วก็ ลบยางลบไป นะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ได้หมีโคอาล่า โคอาล่าได้มีชีวิตขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ ลบให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ค่อยปัดฝุ่นทีเดียวนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะ อุ๊ย ตาลืมขออนุญาตค่ะ ลืมวาดดอกไม้ให้เขา ก็วาดธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งทีหลังได้นะคะ นี่วาดธรรมดา ปึ๊บ แล้วเราก็ เอ๊ะ ตัวจริงๆตัว Koala ตัวเนี้ย เขาจะต้องมีร่อง ร่องตรงขาด้วย แล้วก็ใส่ร่องขาให้เขาค่ะ มีขนบ้างนะ ตัวนี้อ่ะ ลบให้สะอาดนะคะ ค่อยๆลบ โต๊ะอาจจะโยกเล็กน้อยนะคะ ใช้โต๊ะญี่ปุ่นค่ะ <laughs> ใช้โต๊ะญี่ปุ่นก็จะใหญ่กว่าโต๊ะครั้งก่อน นี่ค่ะ ลบให้สะอาดเลย แล้วตัวนี้อีกนะคะ มันก็จะเป็นรอยกระดาษด้วย รอย รอยยางลบต่างๆนะคะ เวลาเราล่างปุ๊บ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอา ขยะไปทิ้ง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ว่าเสร็จแล้วก็สะอาดเอี่ยมเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงสี episode หน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ